นี้เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเลือดของเราที่เป็นตัวช่วยเนี่ยครับเรียกว่า T regulator ภาษาอังกฤษก็คือแปลว่าตัวควบคุม มันจะหลั่งสาร2ตัวนี้ออกมา แล้วก็ทำหน้าที่ไปลด th1 th2 th17 มากเกินไปในร่างกาย มันลดกรณีที่มันมีมากเกินไป มีมากเกินไปทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมันลดเราก็ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันไม่มีการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของ T regulator แต่เวลามีมากเกินไปมันก็ควบคุมมากเกินไปเหมือนกัน เวลาที่เราต้องการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาจัดการอะไรก็แล้วแต่เราจะสร้างไม่ค่อยได้ เพราะมีตัวควบคุมเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น T regulator ต้องมีในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ต้องมีอยู่ในภาวะที่สมดุลนะครับ และสุดท้ายครับ ภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกาย จะเกิดขึ้นจากความสมดุลของการทำงานของเม็ดเลือดขาว th1 th2 th17 และ T regulator นี่